น้องปิงว่าน้องปิงเนี่ยได้เรียนอะไรมาจากปริญญาที่มหาลัยนะคะ
Sure, I wanna tell you that I get a lot of knowledge when I study in this program.
โอ้โห เยี่ยมเก่งมากเลยนะคะ แต่ว่านิดนึงค่ะ น้องปิงคะเวลาคุยกับผู้สัมภาษณ์นะคะ น้องปิงไม่ควรจะพูดว่า sure นะคะควรจะพูดคำว่า yes นะคะ sure เนี่ยนะคะ เอาไว้พูดกับเพื่อนเรานะคะ ในกลุ่มในแก๊งของเรานะคะแล้วก็คำว่า I wanna tell you นะคะ ซึ่งคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะชอบพูดว่า I wanna tell you เพราะว่าได้ฟังมาจากเพลงนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะในการพูดเนี่ยเราควรจะพูดว่า I would like to tell you that นะคะ ไม่ควรจะใช้คำว่า I wanna tell you เพราะฉะนั้นน้องปิ๊งก็สามารถพูดว่า Yes, I would like to tell you that I get a lot of knowledge for applying for this program นะคะfor applying for this job นะคะ ก็คือได้รับความรู้ต่างๆ มากมายเพื่อใช้ในการสัมภาษณ์งานในครั้งนี้นะคะ And could you tell me about your extracurricular activities?
ขอโทษนะคะคำว่า extracurricular activity คืออะไรเหรอคะ
ถามได้เก่งมากเลยนะคะ เพราะว่าคำศัพท์คำนี้เนี่ยนะคะข้อสอบเอ็นก็เคยออกด้วยนะคำว่า extracurricular activities เนี่ยนะคะแปลว่ากิจกรรมนอกหลักสูตรค่ะ นั่นหมายถึงว่าตอนอยู่มหาลัยเนี่ยนะคะน้องปิ๊งเนี่ยทำกิจกรรมอะไรกับเพื่อนๆบ้างนะคะ เพราะเขาต้องการดูว่าน้องปิ๊งเนี่ยสามารถที่จะทำงานกับคนหมู่มากได้หรือเปล่า น้องปิ๊งลองตอบสิ
ปิ๊งเคยเข้าแคมป์นะคะที่นั่นนะคะเพื่อนเยอะสนุกมากเลยและที่สำคัญนะคะเราได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างพี่น้องด้วยค่ะ
โอเค อย่างนี้ดีเลยค่ะ เพราะว่าน้องปิ๊งเคยทำกิจกรรมมาเยอะแล้วนะคะ น้องปิ๊งก็บอกเขาเลยบอกว่า I have a chance to work with my friends in the university. It's not academic, but it teach me a lot about working with other people นะคะ ก็บอกว่ามันไม่ได้เป็นกิจกรรมเพื่อการศึกษา แต่ว่ามันสอนทำให้เราสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้นะคะ ทีนี้เนี่ยเขาก็จะเข้ามาถามเรื่องงานที่น้องปิ๊งกำลังจะสมัครและ น้องปิ๊งจะไปสมัครงานตำแหน่งอะไรอะคะ
Marketing ค่ะ
ค่ะ โอเค เขาก็อาจจะถามน้องปิ๊งว่า how can you see marketing position นะคะ ก็คือถามว่าน้องปิ๊งคิดยังไงกับตำแหน่งนี้ค่ะ
I see it interesting.
โอเค เยี่ยมมากเลยนะคะ เป็นคำตอบที่ดีค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าน้องปิงสามารถที่จะระบุให้ชัดเจนลงไปเลยว่าในงานทำอะไรเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เขารู้สึกว่า เออ เรามีความสนใจในงานนั้นจริง ๆ นะคะ น้องปิงสามารถพูดได้ว่า marketing is about planning and creating the new things for the company นะคะ ประโยคนี้ก็สามารถที่จะช่วยทำให้เขารู้สึกว่าน้องปิงเนี่ยสนใจในงานนั้นนะคะ ทีนี้เนี่ยในตอนจบของบทสนทนาเนี่ยนะคะ บริษัทจำนวนมากเนี่ยนะคะชอบถามว่า do you have any questions นะคะเขาจะต้องถามน้องปิงแน่ ๆ เลยอะตอนจบน้องปิงจะตอบว่ายังไงดี
แล้วคำถามนี้เราควรจะถามเขาเหรอคะ
เราควรถามค่ะ เวลาที่เขาถามเราว่ามีคำถามอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมนะคะน้องๆหลายคนเนี่ยนะคะ ไม่กล้าถามก็จะพูดว่า No
No.
ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะ no เนี่ยก็ต้อง no thank you นะคะ แต่ตัวพี่หวงเองเนี่ยแนะนำว่าให้ถามเวลาที่เขาถามว่า do you have any questions น้องก็ถามเขาเลยค่ะ ถามเกี่ยวกับวิสัยทัศน์ในการทำกิจการของเขานะคะ
อืม
สมมุติว่าบริษัทนั้นชื่อ Campus Center ละกันนะ น้องน้องปิงก็ถามเลยว่าhow Campus Center see the future นะคะ
แล้วถ้าเกิดเราไม่มีประสบการณ์เลยล่ะคะแล้วเราจะทำยังไงล่ะคะเขาถึงจะสนใจเรา
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ น้องๆ หลายคนนะคะ ที่ไปสัมภาษณ์งานครั้งแรกเนี่ยนะคะ ไม่มีประสบการณ์ในการทำงานนะคะ น้องๆ ก็สามารถบอกว่า although I don't have any experience, but I am the fast learner นะคะ นั่นหมายความว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีประสบการณ์การทำงาน แต่ว่าหนูก็เป็นคนที่เรียนรู้เร็วนะคะพี่วงคิดว่าถ้าน้องปิงนะคะไฟแรงขนาดนี้คะนั่งเรียนภาษาอังกฤษกับ Campus Center นะคะ แล้ววันนี้พี่วงติวให้นะคะพรุ่งนี้น้องปิงได้งาน marketing แน่ๆเลย
ค่ะขอบคุณพี่ฮวงมากค่ะงั้นเดี๋ยวยังไงวันนี้ปิงจะเตรียมตัวให้พร้อมแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ปิงรับรองว่าปิงจะเอางานมาให้ได้แน่ๆค่ะ
แล้วยังไงเนี่ยอย่าลืมโทรบอกพี่หวงหลานว่าได้หรือเปล่า
ค่ะ
เดี๋ยวพี่หวงไปทานข้าวก่อนน้องปิ๊งจะไปทานไหมเดี๋ยวเรียนก่อนใช่ไหมคะถ้ายังไงเดี๋ยวพี่ไปทานก่อนละกันนะคะ
ค่ะ
ได้ผลยังไงโทรมาบอกนะคะเดี๋ยวพี่ไป
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ ในวันนี้ค่ะเราจะมาท่องคำศัพท์นะคะ ในกริยาคำว่า lie นะคะ ซึ่ง lie เนี่ยนะคะมีความหมายเยอะแยะไปหมดเลย แปลว่าโกหกก็ได้ แปลว่านอนก็ได้นะคะ แล้วก็แปลว่าอื่นๆอีกด้วยนะคะ น้องๆหยิบเนื้อเพลงขึ้นมานะคะ เราจะท่องไปพร้อมกันกับเพลงนี้เลยค่ะ เราจะเริ่มต้นจากคำว่า lie on ซึ่งแปลว่านอนก่อนนะคะ เตรียมตัวดูเนื้อไปพร้อมกับพี่วงเลยนะคะ เตรียมตัวค่ะ Lie on นอนดูแต่ข้างฟ้า ลายดาวกลมนอนมานานแล้วตั้งหลายปี ตั้งหลายปี Lie up จมอยู่กับความเหงา ซ่อนตัวหายอินยังใครเขาสักที สักที มีวิธี tell lies ให้ใครสักคนเข้ามาหลอกฉันที ใครรู้ดี big lies โกหกแบบไหน กลัวฉันกลัว live a lie หลายปีหลอกตัวเองทุกที ขอคนมา tell lies to me มีฉันมี tell a lie to me โกหกใจที่มี ไว้ลายมาเมตตาฉันหน่ อย เดี๋ยวเราจะท่องไปต่อเลยนะคะน้องๆกับคำว่า lie นะคะ จะทำอย่างไรก็ไม่สน lie low ซ่อนตัวให้ผ่านพ้นไปทุกที ไปทุกที หากมัน lie awake อยู่อย่างนี้ lie there ต้องทนอยู่คนเดียว just lie there อีกแล้วสิ มีวิธี tell lie ให้ใครสักคน เข้ามาหลอกฉันที ใครรู้ดี big lie โกหกแบบไหน ต่อเลยค่ะน้องๆ กลัวฉันกลัว live a lie หลอกตัวเองทุกที ขอคนมา tell lies to me มีฉันมี tell a lie to me โกหกใจที่มี ไว้ lie มาเมตตาฉันหน่อย ช่วง English.